สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้เราจะเรียน 4.5 ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือที่หน้า 209 ค่ะ พัฒนาความรู้เตรียมดินสอขึ้นมาด้วยเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยแควนเริ่มเลยนะคะ นักเรียนดูที่รูปต้นหอมค่ะ เขาบอกว่าต้นหอมหนัก 8 ขีด แล้วคำถามก็คือ ต้นหอมหนักกี่กรัม นักเรียนจำที่แควนสอนไปบทที่แล้วได้ไหมคะ 1 ขีดเท่ากับ 1,000 กรัม เพราะฉะนั้น 8 ขีดก็จะเท่ากับ 800 กรัมใช่ไหมคะคำตอบที่เราได้ก็คือ ต้นหอมหนัก 800 กรัมค่ะ รูปต่อไปค่ะ ดูรูปผักชีค่ะ ผักชีหนัก 600 กรัม คำถามก็คือ ผักชีหนักกี่ขีด นักเรียนจำได้ไหมคะ 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด เพราะฉะนั้น 600 กรัมก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 6 ขีดค่ะคำตอบที่ได้ก็คือ ผักชีหนัก 6 ขีดค่ะ คำถามค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ ข้อ 1 คะน้าหนัก 7 ขีด เท่ากับคะน้าหนักกี่กรัม เพิ่งบอกไปเมื่อกี้เองนะคะว่า 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม เพราะฉะนั้น 7 ขีดก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 700 กรัมค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปค่ะคำถามที่ 2 ค่ะ แตงกวาหนัก 10 ขีด เท่ากับแตงกวาหนักกี่กรัม จำได้ไหมคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม เพราะฉะนั้น 10 ขีดจะเท่ากับกี่กรัมคะนักเรียน ตอบได้ไหมคะ ตอบก็คือ 1,000 กรัมใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ผักกาดขาวหนัก 500 กรัม เท่ากับผักกาดขาวหนักกี่ขีด100 กรัม เท่ากับ 1 ขีด 500 กรัมจะเท่ากับกี่ขีดคะนักเรียน ตอบมาเลยค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ตอบก็คือ 5 ขีดใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ มะระหนัก 900 กรัม เท่ากับมะระหนักกี่ขีด 100 กรัม เท่ากับ 1 ขีด เพราะฉะนั้น 900 กรัมจะได้เท่าไหร่คะ ตอบก็คือ 9 ขีดค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ต่อไปค่ะ หน้าต่อไปค่ะ ให้นักเรียนดูที่รูปปูค่ะ ปูหนัก 2 กิโลกรัม 3 ขีด คำถามก็คือ ปูหนักกี่ขีดเรามาดูนะคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีดใช่ไหมคะ 2 กิโลกรัมเท่ากับ 20 ขีดใช่ไหมคะ 2 กิโลกรัมก็คือ 20 ขีด เพราะฉะนั้นก็จะได้ 20 ขีดกับอีกเท่าไหร่คะ บวก 3 ใช่ไหมคะ เป็น 20 บวก 3 เท่ากับ 23 เราจะได้คำตอบก็คือเท่าไหร่คะ 23 ขีดค่ะ ดังนั้นเราจะได้คำตอบคือปูหนัก 23 ขีดค่ะ รูปต่อไปค่ะ ดูรูปกุ้งค่ะ กุ้งหนัก 13 ขีด คำถามก็คือ กุ้งหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีดจำได้ไหมคะ 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัมใช่ไหมคะ 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัมแล้วเหลืออีก 3 ใช่ไหมคะ 3 ขีด เราจะได้คำตอบก็คือ กุ้งหนัก 1 กิโลกรัม 3 ขีดค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจบทเรียนที่แควนสอนวันนี้ไหมคะแควนอาจจะยังไม่สอนเยอะนะคะ เพราะ แควนกลัวนักเรียนงงสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดค่ะ หน้า 210 ค่ะนักเรียนมีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ตอบคำถาม 4 ข้อง่ายๆค่ะ ข้อ 1 หอยแครงหนัก 5 กิโลกรัมเท่ากับหอยแครงหนักกี่ขีดจำได้ไหมคะ 1 กิโลกรัมมี 10 ขีด นักเรียนก็เขียนต่อเอามาตอบนะคะ ข้อ 2 หมึกหนัก 2 กิโลกรัม 8 ขีด เท่ากับหมึกหนักกี่ขีด เพิ่งสอนไปเมื่อกี้ค่ะ 2 กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 2 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 20 ขีดใช่ไหมคะ แล้วอย่าลืมบวกขีดที่เหลือด้วยนะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ปลาหนัก 25 ขีด เท่ากับปลาหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด ข้อ 4 แมงดาทะเลหนัก 42 ขีด เท่ากับแมงดาทะเลหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด เขียนต่อเอามาตอบเสร็จแล้วขีดเส้น ก้านให้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายส่งรูปให้คุณครูในกลุ่มไลน์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ